สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับอาจารย์ก้านะครับเราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเจอเกษตรกรท่านหนึ่งซึ่งใช้ปุ๋ยนะครับ386เป็นปีแรกครับท่านผู้ชมนะครับแกโทรหาผมแต่เช้าเลยแกตื่นเต้นมากนะครับที่เห็นข้าวงามขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปรู้จักเขาท่านนี้ครับตามผมมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะครับ
ครับครับผม อุทัยวังหอมครับ
พี่อุทัยวังหอมเดี๋ยวแนะนำตัวแล้วบอกที่อยู่กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนิดนึงชัดๆว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ครับผมนายอุทัยวังหอม บ้านท่ายมบ้านเลขที่24หมู่5ตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีครับ
ทีนี้เนี่ยใช้ปุ๋ยตัวนี้เป็นปีแรกใช่ไหมได้ยินข่าว
ครับผมครับผม
นะครับจากการแนะนำของท่านอาจารย์ก้านะครับวันนี้นะครับผมเดินทั่วแปลงแล้วนะครับงามมากนะครับท่านผู้ชมแปลงข้างๆกันนะครับใช้ปุ๋ยเคมีเขายังไม่ออกรวงขนาดนี้เลยเพิ่งนิดเดียวเองนะครับห่างกันประมาณ15วันเนี่ยครับเดี๋ยวมาดูกอข้าวนะครับ386แน่หรือไม่แน่มาดูรวงข้าวมาดูกอข้าวนะครับเราจะดูกีบข้าวกันว่าปากดำปกติเนี่ยมันแตกกอเท่าไหร่นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวสุ่มเอาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่า
ครับผมครับผม
ผมไม่ดูแต่กอใหญ่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูสิ <laughs> นะครับ อันนี้ กอมันแบบนี้ครับ นะครับดูกอนี้อีกครับ เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวให้ว่าผมเลือกให้ดูแต่กอใหญ่ๆเห็นไหมครับ ลึกลงไปอีกอาจารย์ก็เอา เดี๋ยวไม่คักไม่สะใจ เอา เห็นไหมครับหนาไหมครับ หนาเอาเป็นว่าผมไม่ดูแถวๆนี้แหละผมใส่รองเท้าผมลงไม่ได้ นะครับเอาต้องวานที่อุทัยแล้วนับให้ดูหน่อยสิครับ มันแตกกี่กีบเอากอไหนสองกอนี้ซูมมาเลยผมใส่รองเท้านะครับลงไม่ได้
เอาครับหนึ่ง
นะครับ เดี๋ยวพี่อุทัยไม่กล้าลงใช่ไหมนี่เจ้าของแปลงนี่ <laughs> โอเคนะครับนับเสียงดังๆนะครับให้
ครับผมครับผม
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านรู้ด้วยนะครับอาจารย์กล้าซูมมาใกล้ๆอ่ะนะครับ
ครับครับครับ
หันกีบออกมาเดี๋ยวเขาบอกว่านับกีบซ้ำ นะครับ
ครับผม
พี่อุทัยอย่าเอามือนี้บัง
หนึ่ง
นั่นแหละ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37
สรุปว่า37
ครับ37
คุณผู้ชมครับ37 37นะครับท่านผู้ชมเอาอีกนิดนึงอยากดูกอนี้
ครับผมครับผม
นะครับถัวเฉลี่ยมันจะเท่าไหร่ นะครับวานพี่อุทัยอีกเหมือนเดิมแหละครับ
ครับผมครับผม1
นะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39
เมื่อกี้เท่าไหร่นะพี่อุทัย
ก่อนนี้ 37
37ล่าสุดครับท่านผู้ชม39อุบะ อะไรนี่นะครับแต่กอขนาดนี้นะครับนี่คือฤทธิ์ของ386ครับท่านผู้ชม นะครับพอใจไหมพี่อุทัยปีนี้
พอใจครับพอใจครับ
แฮปปี้มากไหม
ครับ happy ครับ happy
เดิมทีใช้ปุ๋ยเคมีได้ขนาดนี้ไหม
ไม่ครับไม่
ไม่เคยได้นะครับ
แล้วกอข้าวก็ไม่สวยแบบนี้ด้วยครับ
กอข้าวก็ไม่สวย
แทบจะไม่พอกินกันเลยครับเนี่ย
อันนี้คือต้นแข็งมากไม่มีล้ม
ครับไม่มีล้มต้นแข็ง
ใบมันจะตั้งเห็นไหมครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ
ใบตรง
วันนี้นะครับผมกล้าท้า ลองเลยนะครับถ้าไม่ได้จริงมาเอาเงินคืนที่ผมได้เลยฟันธงครับ
<laughs>